ทางเราก็ ต้องมีมาตรการในการกันลื่นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ สวัสดีครับ ฟู <laughs> สวัสดีครับฟู มา ตามสัญญานะ วันนี้มีปลาย่างกับเห็ดด้วย ตามสัญญา มีปลาย่าง เซตปลาหมู หมูเดี่ยว และ เห็ดหอม มาค่ะ เอาตัวไหนดี ตามสัญญานะคะอ่ะปักตัวนี้ไว้ให้ก่อนปักปลาย่าง เห็ดหอมมาแล้วสวัสดีค่ะพี่พัดพงศ์เปิดตะกร้าด่วนๆเปิดแล้วครับเห็ดหอม เผ็ดเท่ารอบที่แล้วไหมคะ พอๆกันค่ะ ฝ้ายว่าเผ็ดน้อยกว่านิดนึง เพราะว่าพอพริกมันเผ็ดมากก็ปรับลดลงมา100กรัม วันนี้ได้หมูมาอร่อยมาก ว้าว น้องจะสั่ง12กระปุก วันนี้ไม่มีตัวเดียวคือน้ำพริกเผา วันนี้ไม่มีตัวเดียวคือน้ำพริกเผา บริษัท MeoStar Production เสนอ น้ำพริกปุยแสบปาก สั่งมาลองแล้วอร่อยมากไปฝากคุณแม่แม่ก็ชอบมากขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดีใจที่สุดเลยวันนี้เอามา3ตัวด้วยกันนะคะ น้ำพริกเผาใครที่รอน้ำพริกเผา วันพุธ ส่งยังแบดแซดยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยป๊าป๊าปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ เปิดแอร์แล้ว สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเลยนะคะ ใครสนใจตัวไหนสอบถามได้เลย เดี๋ยวเล่าว่าสั้น เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เราจะปักหมุดไปเรื่อยๆนะ จะบอกว่าเห็ดหอมไม่ได้หนาแน่นนะ แต่พรุ่ง